สวัสดีครับ เจ๊าวันนี้ได้ผ่านมาตางวัดแม่อายหลวง สังเกตเห็นเปิ้นประดับตกแต่งสถานที่ด้วยตุงชนิดต่างๆ นะครับ สีสันสวยงาม เป๋นว่าเปิ้นจะมีงานปอยหลวงในแหมบ่เมินนี้นะครับ ป้ายประชาสัมพันธ์หน้าวัดนะครับ เปิ้นก็ขอเจิญร่วมทำบุญฉลองสมโภชพระพุทธโคตมะมหามุนี หรือหลวงพ่อสมหวัง พระธาตุพบโชคบุญทวีมหารัตนสิริมงคล และกุฏิสงฆ์ จะจัดขึ้นที่วัดแม่อายหลวงในวันที่ 15 16 17 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ มาร่วมงานบุญฉลองสมโภชหรือว่างานปอยหลวง ได้สร้างบุญกุศลเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต อิ่มใจในการสืบสานประเพณีอันดีงาม สร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์ในชุมชน เพลิดเพลินกับวัฒนธรรมและกิจกรรมอันสนุกสนาน ขอเรียนเจิญพุทธศาสนิกชน ปี้น้องบ้านใกล้บ้านไก๋ มาร่วมงานบุญฉลองสมโภชหรือว่างานปอยหลวงที่วัดแม่หลวงตวยกั๋น